สวัสดีสมาชิก ADB Virus Remover Pro ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาดูวิธีการดาวน์โหลดนะครับ หลังจากที่กดลิงก์ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมาที่หน้าแบบนี้นะครับ ก็กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อะไรเด้งขึ้นมาไม่ต้องสนใจนะครับ โฆษณานะครับ บางเครื่องก็จะไม่ถามที่เก็บนะครับ ก็ให้เราเลือกที่เราถนัดได้เลยนะครับ ว่าจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ บางเครื่องนี่นะครับ ก็จะโหลดให้เลยอย่างนี้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ กดเปิดตัวติดตั้งขึ้นมานะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป เดี๋ยวรอมันคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ ยังไม่เสร็จสิ้นดีนะครับ หลังจากเสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะเด้งหน้าดำๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ อีกทีหนึ่งนะ เครื่องก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากด more info แถวๆนี้นะมันจะมีปุ่มให้เรากดอยู่นะครับ จากนั้นกด run anyway ครับผม โปรแกรมก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากด extract ได้เลย ทีนี้ให้เราใส่รหัสในช่องนี้ 9,999 นะครับ ก็คือ 94 ตัวนั่นเองนะครับ อย่าลืมเช็คภาษาด้วยนะครับ ว่าเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ หลังจากใส่เลข 94 ตัวไปแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ รอโปรแกรมติดตั้งให้เราสักครู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะค้างตรงนี้นิดหน่อยอะไรก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปกดไปคลิกนะครับ หลังจากหน้าต่างนั้นหายไปแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะมาโผล่ตรงหน้าจอของเรานะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวฟ้าๆตัวนี้นะครับ อยู่ผมมันจอมันรกนิดนึงนะครับ ของเพื่อนๆก็จะขึ้นที่หน้าจอแน่นอนนะครับ ก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็อ่าน log ก่อนเลยนะครับ log บอกว่าไม่พบข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของท่าน กรุณา activate ก่อนนะครับ ก็ใส่โค้ดประจำตัวของท่านเข้าไปนะครับ ในช่องนี้นะ ในช่องบนปุ่มล็อกอินนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ copy มาวางนะครับ กดคัดลอกนะครับ หรือว่าพิมพ์ไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครถนัดนะครับ ก็กดวางลงไป จากนั้นกดล็อกอินนะครับ ก็จะเข้าหน้าได้สำเร็จนะครับ ถือเป็นการติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนนะครับสำเร็จนะครับ เวลาเพื่อนๆเปิดโปรแกรมเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมี log อย่างนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าขึ้นเขียวๆคีย์ถูกต้องพร้อมเข้าสู่ระบบเมื่อกดปุ่มก็ล็อกอินได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่โค้ดซ้ำแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเลื่อนลงมาจากหน้าอัปเดตก็จะเป็นคลิปสอนการใช้งานนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ